ผมเชื่อเลยว่าชีวิตทุกคนบนโลกใบนี้ต่างล้วนแล้วแต่มีปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตกันทั้งนั้น เหมือนกับผมในช่วงที่ผ่านมา และมันก็แปลกดีเหมือนกันนะชีวิตมนุษย์เวลาที่มีปัญหาเข้ามา มันจะชอบเข้ามาทีละ สามสี่ เรื่อง ไม่เคยเข้ามาทีละเรื่อง สักครั้งเดียว แต่เมื่อเราเคลียร์ปัญหาต่างๆของชีวิตเราได้ ผมก็ไม่พลาดที่จะหาเวลาว่างพาตัวเองไปเจอกับธรรมชาติ หลังจากที่ไม่ได้พบเจอมันมา นานพอสมควร การออกไปข้างนอกให้ธรรมชาติบำบัดมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์หนึ่งคนแล้วแหละ แต่ว่าการที่เราไม่ได้ทำอะไรนานๆมันจะเหมือนมีสนิมที่มาเกาะ มันจะดูติดขัดไปหมด มันต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อทำการเคาะสนิมนั้นออก และผมคิดว่าธรรมชาติใกล้ตัวผมที่สุดก็น่าจะเป็นเขาใหญ่ ที่ที่ใครหลายคนต่างเลือกมาพักผ่อนในวันที่เหนื่อยล้ากับการทำงาน และการกลับมาเขาใหญ่เพื่อเคาะสนิมการเดินทางของผมนั้น มันคือเขาใหญ่ Low Season เช็ดเคร่ช็อตนี้ถ้าแบบพูดจบแล้วมีโดรนบินขึ้นมุมสูงแบบนี้นะ คงเป็นซีนที่โอ้โหสุดๆไปเลยองค์ประกอบครบ ติดที่ว่าผมไม่มีโดรนครับ เพราะผมจน <laughs> ผมเริ่มต้นทริปเขาใหญ่ง่ายๆ เฉกเช่นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาที่เขาทำกัน นั่นก็คือการหาอะไรสักอย่างเข้าสู่ร่างกายของตัวเองเช่นอาหาร ถึงแม้ว่าความคิดจิตใจมันอาจจะบอกว่ามันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่เราไม่รู้ได้เลยว่ากระเพาะอาหารน้อยๆของเรานั้น อาจจะเรียกร้องหาอะไรสักอย่างเพื่อเข้าไปลองท้อง และมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนที่ต้องกินอะไรก่อนเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นถึงแม้จะไม่หิวเพียงใด แต่กินอะไรเข้าไปสักหน่อย ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่า นี่ขนาดยังไม่หิวนะเนี่ย เล่นซะหมดจานเลย
เริ่มต้นเหมือนครั้งแรกที่มาเลยก็คือ เริ่มต้นที่หนองผักชี ผมเข้าทางฝั่งเนินหอม ผมก็เลยจะไม่ไปที่จุดชมวิวที่มันอยู่ ทางเข้าปากช่องนะ เพราะว่าค่อนข้างไกลและ ขี้เกียจ ผมชอบจังเลยอะ ธรรมชาติในฤดู low season ในฤดูหนาวหรือร้อนเนี่ย ทุ่งหญ้ามันจะเป็นสีเหลืองๆนะ มันให้ความสวยไปอีกแบบหนึ่ง <sighs> วันนี้วันเสาร์นะ ค่อนข้างผิดแปลกไปจาก ปกติที่ผมเป็นนั่นก็คือผมจะไม่เที่ยววันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเพราะคนมันเยอะ แต่ว่าก็ต้องลองทำอะไรใหม่ๆดูนะฮะ ลองออกจาก comfort zone ดู เผื่อมันจะเจออะไรสนุกๆ คนก็เยอะเอาเรื่องเลย โอเค ระยะทางอีกยาวไกล เดินไปที่หอดูสัตว์ดีกว่า ไป
และอย่างที่ว่าไปครับ Low season ของเขาใหญ่ ธรรมชาติมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์สวยงามเป็นสีเขียว แต่ผมกลับดันชอบอะไรแบบนี้ ชอบทุ่งหญ้าที่เป็นสีเหลืองอลาม เหมือนกับทุ่งหญ้าสะวันนาที่เราเห็นในทีวีนะ มันให้ความรู้สึกแบบผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ ผมรู้แค่ว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้จริงๆ ถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนเหลือเกิน แต่อย่างน้อยมันก็มีลมพัดมาให้เราได้สบายใจสบายกาย เดินชมวิวเพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไร แค่นี้มันก็ perfect สุดๆแล้วครับ
ตอนนี้ก็มาถึงหนองผักชีแล้วนะ ตรงหอดูสัตว์ และผมก็กำลังจะเดินไปยังสถานที่ที่เป็น ประสบการณ์ครั้งแรกที่ดีเยี่ยมของผมเลยกับการมาเขาใหญ่นะ คือมันจะเป็นเส้นทางไป เดินป่าอะไรประมาณนั้นแหละ ที่มันต้องเดิน ผ่านจาก หอดูสัตว์ไปอีก นั่นก็คือเส้นทางนี้ นี่แหละ ครั้งแรกเลยผมจำได้ผมมา และในช่วงนั้นมันเป็นวันธรรมดาไม่มีคน มีคนน้อยมากประมาณ สองสาม คนนี่แหละที่หนองผักชี ผมก็เดินมาฝั่งนี้คนเดียวเพราะไม่มีใครมาเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมครั้งแรกของผมคืออะไร คือผมเห็นจระเข้ เหลือจะเชื่อมาก จระเข้หนองผักชีนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเกือบปีได้แล้วที่มาเขาใหญ่ครั้งแรกอะ ไอ้ผมก็ เดินมาก็พูดไปเรื่อยอยู่ในป่าในเขา และเห็นตัวอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมจะบอกว่าบริเวณไหน ผมก็คิดว่า เอ้ย แมวป่าหรือเปล่าวะ ผมก็พูดออกมา หรือว่าจระเข้ พอเดินเข้าไปใกล้ <laughs> จระเข้ ลูกจระเข้ นั่นไง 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 ต้องระวังให้ดีนะครับ คือ ตามข่าวอะที่มีจระเข้ทำร้ายนักท่องเที่ยวอะ ก็คือจระเข้ตัวใหญ่แหละ แต่มันจะอยู่ฝั่ง อ่า ฝั่งนู้นอะ ฝั่งน้ำตกเหวสุวัตอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางเดินป่าสักอย่าง ไม่มีใครเคยบอกเลยว่าหนองผักชีก็มีจระเข้นะ เออ แต่ว่ามันมีนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นจระเข้ป่าหรือใครเอามาปล่อยก็ไม่ทราบได้ <laughs> แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ ถ้าเจอกันอีกรอบนึงผมว่าเจ้าจระเข้น้อยตัวนั้นมันคงไม่วิ่งหนีผมลงน้ำ มันน่าจะวิ่งไล่กินผมนะครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่ผมเห็น มันอาบแดดอยู่ตรงเนี้ย ผมเดินมาใกล้มันก็ฟรุสไปนู่นเลย ว่ายน้ำโชว์ไปหนึ่งที เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะฮะ ตอนนี้น่าจะตัวเบ้อเริ่มแล้ว <laughs> นั่นไง นั่นไง ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า อืม จริงๆฝั่งนู้นก็จะเป็นการเดินป่านะ เห็นอยู่กรุ๊ปใหญ่เลยเขาเดินไปฝั่งนู้นแล้ว มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร โป่ง โป่งช้างที่ช้างนอน อะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่กล้าไปคนเดียวเท่าไหร่นะ จุดประสงค์ที่มาหนองผักชีเนี่ย เผื่อว่าจะได้กลับมาพบกับเจ้าจระเข้น้อยตัวนั้นนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่เจอแล้ว สงสัยยังอยู่ในน้ำอยู่แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ อาจจะหมอบอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้ <sighs> โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝั่งนู้นมันก็คือการที่เราจะขึ้นไปเดินป่า ซึ่งผมไม่ได้อยากจะไปอยู่แล้ว ตรงนี้ห้ามเข้าเป็นโป่งสัตว์ สัตว์จะมากินน้ำกินอาหารกินดิน ดินโป่งอ่ะ อืม ก็อย่าเข้าไปเลยถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ ไป น้องผักชี ท้ายที่สุดเราก็ไม่ได้พบกันอีกนะ เจ้า Little Crocodile <laughs> ดูให้ดีนะ ไอตอนเห็นตอนแรกก็ไม่ได้คิดอย่างนี้แหละ เดินเพลินๆ ไปกันดีกว่า
ผมแวะจอดชมบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำสายสอน ที่ที่ผมไม่เคยจอดแม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้ว่าจะขับผ่านในทุกครั้งที่มาเขาใหญ่ เพราะผมรู้สึกว่าคนมันเยอะเหลือเกิน แต่เมื่อผมเปิดใจลองไปเดินชมบรรยากาศ ผมก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมผู้คนทั้งหลายถึงเลือกที่จะมาถ่ายรูปณที่แห่งนี้กันเป็นส่วนมาก ถ้าผมมัวแต่จะทำตัวเป็นมนุษย์ introvert ไปเรื่อยๆ ผมก็คงจะพลาดโอกาสที่จะได้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ และรอยยิ้มของผู้คนเวลาที่เขาถ่ายรูป มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขในใจลึกๆ เราก็ได้แค่อมยิ้มตามเขาไป มันก็แปลกดีเหมือนกัน
ณจุดนี้ก็น้ำตกเหวสุวัตนะ เท่าที่สังเกตยังเหลือน้ำอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฤดูฝน มันเข้าฤดูร้อนแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังพอมีน้ำให้เราได้เชยชมอยู่ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแห้งเหือดไปหมดแล้ว ถือว่าโอเคเลย ก็เหลือน้ำอยู่นะ ปกติในฤดูร้อนหรือไม่ใช่ฤดูฝนน่ะ น้ำแทบจะไม่เหลือเลย นั่นก็คือครั้งแรกที่ผมมาเขาใหญ่นั่นแหละ ไม่มีน้ำเลยเหมือนน้ำก๊อกเลยนะ แต่ณเวลานี้กำลังจะเข้าเดือนมีนาคม น้ำก็ยังโอเคอยู่ น่าจะเพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกด้วยแหละ ก็เลยมีน้ำมา นี่ต่างชาติเขาก็ถ่ายรูปกันนะ ผมก็จะลงไปเหมือนกันนะ เราก็ต้องถ่ายรูปอะไรบ้าง ไม่งั้นจะว่าเรามาไม่ถึง ต้องหามุมก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปเล่นตรงนู้นกัน เนี่ยถ้ำพวกนะ ไปเขาเรียกว่าอะไรไปวางไม้ค้ำอ่ะ อืม
หนึ่งในปัญหาใหญ่ของคนที่ชอบเที่ยวคนเดียวแบบผมก็คือ การจะหามุมตั้งกล้องเพื่อถ่ายรูปดีๆสักรูปนี่แหละ มันช่างทำได้ยากจริงๆ บางทีบางจุดมันก็ไม่เหมาะที่จะเอาขาตั้งกล้องไปตั้งไว้ เพราะมันตั้งไม่ได้ มันควรที่จะมีใครสักคนถือกล้องให้เรา แต่ผมว่าประเด็นหลักๆจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการตั้งกล้องหรอกครับ มันเป็นปัญหาที่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนั่นแหละ พอถึงเวลาที่อยากจะถ่าย มันก็อาจจะดูเออเอองงๆหน่อยว่า ฉันควรต้องทำอย่างไรต่อไป ขนาดจะแอคถ่ายรูปดีๆสักรูป ผมยังทำไม่เป็นเลยฮะ เหมือนทำไปเพราะรู้สึกอยากจะทำแค่นั้น ส่วนรูปจะออกมาดีไม่ดี ก็ช่างหัวมันนะครับ ถือว่าเราได้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้แล้ว อย่างน้อยถึงมันจะไม่ใช่รูปที่ดีที่สุด มันก็เป็นรูปที่ยืนยันได้แล้วว่า เรามาถึงที่หมายที่ตั้งใจแล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึง
ณจุดนี้ผมอยู่ที่ใต้น้ำตก ซึ่งไม่ค่อยมีคนเดินมานะ น้ำมันตื้นผมเลยเดินมาได้ ถ้าน้ำมันลึกก็คงไม่มาอันตรายนะ เนี่ยนั่นคือจุดตรงนี้ ว้าว ถ้าตอนที่น้ำเยอะๆ น่าจะสวยมาก แต่ว่าน้ำเยอะมันก็มาไม่ได้ไง ก็ก็ได้เท่าที่ได้นะครับ ตกเหวสุวัต ถ้าไม่มีฝนตกลงมาคงไม่มีน้ำให้ผมได้เห็นนะเอาจริงๆ โอเค ไปที่ต่อไปกันดีกว่านะ ที่นี้ก็คงจะประมาณนี้แหละ เพราะเราก็ไม่ใช่คนชอบถ่ายรูปอะไร ไปดีกว่า ไป ในที่สุดก็ขึ้นมานะจ๊ะ ก็ก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> มันเหนื่อยนิดนึงอ่ะ เออ มันไม่ได้ตั้งหลักเท่าไหร่ รีบไหม ร้อน จริงๆ ฝั่งนี้มันจะไปน้ำตก ผากล้วยไม้นะ แต่ไม่น่าจะมีน้ำหรอกมั้ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหรอกเนอะ สองจุดสาม กิโลไม่ใช่ใกล้ๆนะ <laughs> ผมไม่เคยไปนะ แต่ก็จะไม่ไป เพราะมันไม่ใช่ฤดูที่มีน้ำ แต่ว่าเรามีน้ำส้ม ส้ม อ่า เปิดตัวมาก็เกือบตกบันไดเลยนะ ใกล้จะถึงแล้ว ผาตอมใจผมมาแวะที่ ผาเดียวดายก่อนนะครับ ไม่เคยมาเลย เพราะว่าไอตอนที่ผม มาครั้งแรกอะ่ะ เหมือนเหมือนว่าเขาปิดไว้อะ ปิดประตูไว้ไม่ให้ไม่ให้ใครเข้าเลยนะ ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่าปิดทำไม และไม่เห็นคนไม่เห็นรถจอดด้วย ตอนแรกจะขับเลยขึ้นไปแล้ว เพราะรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกเลยนะ แต่ก็มันได้มาแล้วก็ สักหน่อยแล้วกัน น่าจะไม่ไกลมากนะ จากถนน ช่วงนี้ชาวต่างชาติมาเยอะนะ หรือว่าเขามาเยอะเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่ทราบได้ เขาจะชอบมา ส่องนก ถ่ายนก ถ่ายสัตว์ อะไรอย่างเงี้ย เดินป่าเต็มเลยหลายกรุ๊ปมาก สิบยี่สิบกรุ๊ปได้วันเนี้ย ก็ ความสุขของเขา ประเทศเรามันสมบูรณ์ขนาดนี้แหละ <laughs> ก็ว่าไป โอเค ก็คงต้องเดินไปอีก สักพักหนึ่งแหละ แต่ว่า ผมชอบนะ ดูนะ ทางเดินอะ ทำค่อนข้างดีเลย ไม่มีผุพัง ไม่มีอะไรเลยไม้ก็ น่าจะดีมากๆอะ หรือว่าไม่ค่อยมีคนมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็เลยสภาพดีตลอด หรือว่าไอ้ช่วงที่ผมมาตอนแรก ก็ น่าจะปรับปรุงอะไรแบบนี้หรือเปล่า เราก็ได้แต่ทำการคาดเดาไปเรื่อย <laughs> โอเคครับ ไปเจอกันตรงหน้าผาแล้วนะ ไป ว้าว มาถึงแล้ว อุ้ยมันสวยขนาดนี้ใช่เหรอผาเดียวดาย ว้าว เอาเรื่องเลยนะ โหโคตรน่ากลัว ให้ฟีลแบบตอนไปวังน้ำเขียวแล้วเจอผานั้นเลยว่ะแต่นี่สูงกว่าเยอะเลย ว้าว เดี๋ยวผมจะยื่นไม้ออกไปนะ นี่นะครับ โอ้โหสวยว่ะ ทำไมเราไม่เคยรู้เลยว่ามีผาน่ากลัวแบบนี้ ก็เพราะว่ามันปิดแหละ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นด้วย เดี๋ยวให้กลับมานั่งถ่ายรูปแอคสักหน่อยนะ ฮ่า ผาเดียวดาย เออ ชีด เข้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวคนไทยกับฝรั่ง ว้าว งูท่านผู้ชม มันอันตรายมากเลยนะ คือเล่นพี่เลนไม่ได้นะครับ ถ้าตกลงไปก็น่าจะไม่รอดนะ <laughs> ไม่ไม่เห็นทางที่จะรอดเลย ถ้าไม่ติดตามกิ่งไม้ อืม <laughs> แต่ว่าดีมากเลย เดี๋ยวผมต้องกลับไปถ่ายรูปตรงที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ ดีมากเลยว่ะ ว้าว ถ้าสมมติว่าขี้เกียจแวะนี่ก็คงไม่ได้เห็นอะไรสวยงามแบบนี้นะ ต้นไม้ยังเขียวชอุ่มอยู่เลย หือ <laughs> เด็กต่างชาติมันร้องเป็นลิงทะโมนเลย อุ๊ย ดูนี่นะ มันเป็นพวกหิน เป็นรูลงไปอย่างเงี้ย อันตรายเหมือนกัน ไม่รู้ว่าวันไหนที่มันจะทรุดตัวแล้ว ลงไป เรียบร้อยเลย แล้วก็มีจุดนี้ อ๋อ โอ้ พระเจ้าช่วย <laughs> ว่า อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมก็จะแอคอยู่ตรงนี้ แล้วผมจะไปตั้งกล้องไว้ตรงนู้น แป๊บหนึ่งนะ พลาดไม่ได้ว่ะ จุดนี้ ฮึบ
และผมก็ขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดของเขาใหญ่หรือเปล่านะ นั่นก็คือจุดชมวิวผาตรอมใจ ไม่ว่าใครต่อใครก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้วล่ะครับ ถึงแม้ว่าผมจะชอบตรงผาเดียวดายมากกว่าก็ตาม แต่ว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ไม่ควรพลาดจริงๆ ผมรู้สึกได้ว่าบรรยากาศโดยรอบค่อนข้างปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้น มีร้านค้าเพิ่มขึ้นมากมาย มีมุมเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปแบบชิลๆแต่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็คือการที่เราได้ขึ้นมามองวิวสวยๆนี่แหละ เพียงแค่มองออกไปไม่ต้องคิดอะไร แค่นี้ผมว่ามันโคตรจะสบายใจเลย
เออ อเมริกาโน่สักหน่อย ตอนแรกว่าจะกินข้าวไข่เจียวแหละ แต่ว่า ยังไม่หิวเท่าไหร่อะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน คิดว่าน่าจะ ได้มาเขาใหญ่บ่อยอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน มันเป็นธรรมชาติที่ เข้าหาได้ง่ายที่สุดแล้ว อยากมาตอนไหนก็มา ขับรถชั่วโมงเดียวก็ถึง นั่งกินกาแฟก็พอแล้วกับวิวดีๆแบบนี้ แล้วก็ ไข่เจียวที่เนี่ย เขาเรียกว่าไข่เจียวห้อยขา เพราะว่ามันจะนั่งห้อยขาตามอย่างเงี้ย ดูวิว เป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดบนผาตอมใจ เพราะว่ามีร้านเดียว ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปก็ น่าจะไปน้ำตกเหวนรกคือที่สุดท้าย ระหว่างนั้นก็นั่งชิลอยู่ข้างบนแบบ สักพักเลย ดีจริง ในที่สุดก็มาถึงนะครับ ที่สุดท้ายของทริปเขาใหญ่ เมื่อกี้เข้ามาจอดรถใช่ปะ มีคนไปมุงอะไรไม่รู้อ่ะ เจ้าที่บอกว่าเสือร้าย เสือร้าย นึกว่าเสือมา จริงๆมันคือลิงเว้ย มันคือลิงตัวผู้ที่ตัวค่อนข้างใหญ่เลย แล้วมันดุมากเจ้าที่บอก ไม้ก็ไม่กลัวอะไรก็ไม่กลัว คือมันกัดคนว่างั้น <laughs> เสือร้าย ผมก็นึกว่าเสือจริงๆ โห แต่ว่ามันเอาเรื่องเลยนะ มันเดินใส่คนเลยเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทัน วิ่งหนีเข้าป่าคืนแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอมันในป่าหรือเปล่า <laughs> ยิงมาคนเดียว <sighs> ฝนตกด้วยเมื่อกี้ ตกนิดนึง สักพักก็แดดออก น่าจะป่วยแน่เลย โอเค แปลกดีนะตอนมาเหวนรกครั้งแรกที่มาเขาใหญ่อะเหนื่อยมาก เดินแบบขาล้าเลย แต่ว่าครั้งที่สองที่มาช่วงฤดูฝน โอ้โห เดินชิวเลยอะเหมือนว่าร่างกายมันชินมั้ง ก็ไม่ทราบได้ ครั้งที่สามจะเป็นอย่างไรนะฮะ ผมว่าน้ำน่าจะไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่ามันเลยหน้าฝนมาแล้ว แค่อยากจะมาให้มันบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เฉยๆ ไปกันครับ เมื่อกี้ตาฝาด <laughs> นึกว่าตัวอะไรไต่ลงมา จริงๆไม่มีอะไรเลย น่ากลัวนะในป่า โอเค เจอกันที่น้ำตก ไป
และสถานที่สุดท้ายผมก็วนกลับมาจุดแรกที่ผมผ่านไปในตอนแรกที่เข้ามายังเขาใหญ่ นั่นก็คือน้ำตกเหวนรก เป็นจุดที่ผมมักจะเก็บไว้เป็นที่สุดท้ายของทริปเขาใหญ่เสมอ ตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งนี้ เพราะผมรู้สึกว่าน้ำตกเหวนรกเป็นที่ที่เหนื่อยที่สุดละ กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพื่อจะเดินไปยังน้ำตกเนี่ย ก็ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องเลยความเหนื่อยมันจะไปอยู่ที่จุดที่จะลงไปชมน้ำตกนั่นแหละครับทุกคน ไม่รู้จะชันไปไหน แต่มันก็ยังรู้สึกดีทุกครั้งนะที่มาที่แห่งนี้ รอบกายลายล้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า เสียงลิง เสียงกระรอก เสียงสัตว์ต่างๆ และยิ่งเป็นเขาใหญ่ใน Low season แบบนี้ ผู้คนค่อนข้างที่จะไม่คึกคืนเท่าไหร่ ราวกับว่ามีแค่ผมกับธรรมชาติเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะรู้ทั้งรู้ว่าปลายทางที่เราจะไปน้ำตกมันอาจจะไม่ได้มีน้ำ มันอาจจะแห้งเหือดไปแล้ว แต่กระนั้นใจของผมมันก็ยืนยันที่จะไปต่อ เพื่อให้มันสำเร็จตามใจที่มุ่งหวังไว้
โอเคครับทุกคน ในที่สุดก็มาถึงนะ เออ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นขา <laughs> ขาลงมา เพราะว่าขาขึ้นมันจะชันมากๆ อืม ไปนู่นไปนู่นไปนู่น และก็เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ Low season ฤดูที่ไม่มีน้ำก็จะประมาณนี้ มันก็จะมีน้ำไหลแบบน้ำก๊อกอ่ะ ยังดี มันยังไหลแรงกว่าตอนที่ผมมาครั้งแรกนะ ตอนที่ผมมาครั้งแรกเนี่ยคือ <laughs> รับไม่ได้อ่ะ แต่ตอนที่มาฤดูฝนคือแบบ อื้อหือ สุดๆไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมหาภาพวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ตัดใส่เข้าไปดูนะ ถ้ายังหาเจอ
คือกระเด็นมาเป็นฝนเลยอะดูดิ แล้วเทียบกับรอบก่อนที่มาคนละเรื่องเลย
คืออลังการมาก คือเหวนรกสมชื่อเลยอ่ะ มันจะตกแบบ สุดยอดมาก แต่เป็นน้ำตกที่น่ากลัวสูง น่าจะเคยมีช้างตกลงไปตุย คิดว่านะ แต่ผมชอบ location มากเลยนะ บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย มันน่ามาถ่ายหนังอ่ะ เออ หนังแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ย Mission Impossible Thailand Mission อะไรก็ว่ากันไป คนค่อนข้างที่จะน้อยนะ ของวันนี้ผมคิดว่าที่ที่ตรงนี้แหละคนน้อยที่สุด เพราะเขาก็รู้ว่ามันมันไม่ได้มีน้ำอ่ะ และมันเหนื่อย มันน่าจะเป็นจุดเดียวของเขาใหญ่เลยที่เดินเหนื่อยขนาดนี้ เพราะมันชัน ก็ชิลดี เข้าทางผมเลย คนไม่มีเนี่ย เหมือนเราได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆ <laughs> ว้า โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ทริปเขาใหญ่ ครั้งที่สาม และเป็น low season นะ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย แมลงอะไรเนี่ย เห็นปะ อันตรายไหมเนี่ย เข้าตา จริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะไปไหนเฉยๆ ผมก็เลยมาเขาใหญ่ เพราะมันเป็นที่ที่ใกล้ที่สุด และมันน่าจะฮีลใจเราได้ อ่า ระดับหนึ่งเลยแหละ ในช่วงที่ชีวิตมัน มันน่าเบื่อ และมันปัญหาจุกจิก ปัญหาที่มนุษย์เราทุกคนน่าจะเคยเจอกันนะฮะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ เราเข้ามาสู่ธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดตามคำยอดฮิตที่ใครๆเขาก็พูดกัน มันช่วยได้จริงๆนะ แค่ได้มาขับมอเตอร์ไซค์อยู่ในธรรมชาติแบบนี้ อากาศเย็นๆ ดูต้นไม้ไปเรื่อย มาดูน้ำตกที่ก็ยังพอเหลือน้ำให้เราได้ชื่นชม มันไม่ต้องคิดอะไร เหมือนมันเคลียร์สมองเรามันจะเคลียร์ไปในตัว ฟื้นฟูสภาพจิตใจ แล้วค่อยออกไปลุยต่อ ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เราดำเนินอยู่นะ Low season ก็ไม่ได้แย่ เราจะได้เห็นธรรมชาติที่ไม่ได้วุ่นวายมากเกินไป ผมชักจะพร่ำเพ้อพรรณนาเยอะแล้ว ไปครับ กลับบ้านกัน แล้วก็ไปลุยต่อกับชีวิตที่เลือกให้ธรรมชาติมันหิวใจเรา เก็บความรู้สึกดีๆ เก็บเอาไว้ ไปกันเลย